วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติมากๆนะครับต้อนรับแขกรับเชิญจากละครเสือตัดสิงลิงหลอกเจ้า
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หุยนายหล่อมาก นายเนี่ยหล่อมากนะนายนิว
เอาไม่ใช่นายมงคลเหรอ
นายนิว
อ๋อนายนิวเหรอ
นายนิวนายไนกี้
เดี๋ยวให้กองทัพนักแสดงแนะนำตัวทีละคนดีกว่าพร้อมว่ารับบทเป็นอะไรด้วย
ใช่ค่ะ เอาคนที่หล่อที่สุด
เอาด้านนู้นก่อนดีกว่าเอาสาวสุภาพสตรีก่อน
สวัสดีค่ะน้ำตาลนะคะ รับบทเป็นกะทิค่ะ เป็นตำรวจสาวค่ะ
ตำรวจสาวด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาแล้ว
ครับ
ขำคืออะไรคะคุณนิวคุณขำ
สวัสดีครับนิวครับรับบทเป็นจักรครับ
โอ้เป็นจาก
สวัสดีครับไนกี้นะครับรับบทเป็นคทาครับ
คาถา
สวัสดีครับผม
เฮ้ย
นายมงคลครับ
เสียงที่เปลี่ยนนะ
รับบทเป็นสังครับผม
นี่
อุ้ยเมื่อกี้จากคทาสังอีกอันหนึ่งคือ
ไม้เอกครับ
ไม้เอก
ใครคือไม้เอก
พี่โกติครับ
ไม่มาวันนี้ติดภารกิจจริงๆแล้ว character ทุกคนซ้ำกันไหมคะหรือว่าต้องเป็นพระเอกบู๊ไหมหรืออย่างไร
อย่าง
คุณนายเป็นอะไรคุณนายอ่ะ
อย่างหนึ่งที่ซ้ำกันคือพวกเราเป็นพระเอกทุกคนครับ
โอ้โหย้ำอีกทีพระเอก
พระเอกครับผม
ซึ่งคืนนี้ on air เป็นวันแรก
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวได้เจอพี่โกติด้วย
ครับ
เจอ
อ่ะถามเลยค่ะ ถามใครก็ได้เลยว่าเรื่องราวของเรื่องนี้มันเป็นที่มาที่ไปพูดถึงเรื่องอะไร
พี่นิวไหม
เอาคนที่มีสาระที่สุด
พี่นิว
พี่นิว
นี่น้ำตาล
นิว
พูดไปเลย
นิวคือที่พึ่งเออ
ก็คือเป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นเรื่องราวที่อยู่ในบ้านป่าเมืองเถื่อน ชื่อหมู่บ้านว่าห้วยกระทิงทองค่ะ เป็นบ้านป่าที่มีการแบบเขาเรียกว่าอะไรค้ามนุษย์อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
มีเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดด้วยครับ
ใช่ค่ะ มันเยอะมากแล้วก็ทีนี้ก็จะมีการส่งสายลับมือดีจากทุกหน่วยทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
ใช่ ใช่
เข้าไปสืบค้นในหมู่บ้านนี้
แสดงว่าสี่คนในภาพนี่คือสายลับเหรอคะ
ใช่
ใช่ครับ
character แต่ละคนเป็นยังไงพี่นาย character เป็นยังไงบ้างคะ
ผมก็จริงๆเป็นตำรวจอยู่แล้วแต่แค่ก็จะในเรื่องเนี่ยผมจะอยู่คู่กับพี่โก้ จะไปไหนทำงานคืออยู่กับพี่โก้ตลอด แต่ซึ่งอาจจะดูไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ แต่ว่าด้วยเนื้องานทำให้เราต้องไปกับเขา
เออ
เพราะอย่างพระเอกเนี่ยเขาจะเป็นสายบูบูเลย เรื่องเสี่ยงตายอะไรเงี้ยทางนี้ก็ออกแนวเขาจะเป็นสั่งการทางนี้เขาจะ
บูลุย
บูลุยแต่ของเรามันจะของพี่โก้จะแบบผมเกี่ยวกับเรื่องไอทีเกี่ยวกับเรื่องปลอมตัวเข้าไปอะไรเงี้ยครับ
พี่นายถึงขั้นมีลิเกด้วยนี่พี่ปลอมตัวเป็นใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ถนัดเขาไม่ถนัด
อันนี้เล่นยากที่สุดที่ผมที่ผมได้ไปเล่นละครมา
เล่นยาก
เพราะว่าเป็นลิเกด้วย
ใช่ใช่
เป็นลิเกอยู่แล้วแล้วเล่นยากด้วย
ไม่ผมไม่ได้มาเป็นลิเกเรื่องนี้แหละเล่นยากมาก
เล่นยากมากเนาะ
ใช่ใช่
ผมทราบมาว่ามีสี่อาชีพเหรอ
ใช่
มีสี่อาชีพอาชีพอะไรบ้าง
ก็ในเรื่องผมเป็นลิเก
ลิเกพี่ไนกี้ล่ะ
ของผมเป็นเกี่ยวกับสายบู๊ลุย แล้วก็เกี่ยวกับเชี่ยวชาญทางด้านยุทธวิธีทางน้ำขับเรือแบบพวกเรือเจ็ตสกีต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีเรือข้ามฟากคือผมไปปลอมตัวอยู่ตรงนั้น เพราะว่ามันจะมีเรือข้ามฟากของพวกแก๊งโจรคาสิโน มันจะชอบผ่านทางนี้แล้วเราก็จะต้องมาหาข่าวเกี่ยวกับด้านนี้ครับ
เขาขับเจ็ตสกีแล้วก็
ครับ
บอกเก่งมากๆแต่ว่าเรื่องบู๊ต้องยกให้เขานะบู๊ทั้งเรื่องไหมคะคุณนิว
ผมขับรถไฟครับ
อุ้ย
นี่
นายรถเมล์
นายรถเมล์และรถไฟเหรอ
เป็นจริงๆเป็นตำรวจแต่ว่าปลอมตัวไปเป็นนายสถานีรถไฟ ครับผม แต่ก็ไม่ค่อยบู๊เยอะเท่าไหร่ครับ เป็นแนวแบบวางแผน เป็นแบบหัวหน้าทีมใช่ไหมครับแล้วเราก็จะมอบหมายว่าคนไหนไปทำอะไรที่ไหนยังไงอะไร
ส่วนใหญ่เขาจะสั่งผมให้ผมไปบู
ครับ
แล้วผมก็จะ
คิดการคนวางแผนคนปฏิบัติ
ผมก็จะขัดใจเขาเสมอครับในเรื่อง
แต่สาวสวยคนนี้มาเล่นละครกับเราเรื่องแรก
ใช่ค่ะ
เข้ายากไหมกับทุกคน
ไม่ยากเลยค่ะพี่ๆน่ารักทุกคนแล้วก็คอยสอนคอยแนะนำสิ่งที่แบบเราไม่เคยทำอะไรเงี้ยค่ะก็คอยสอนทุก
ดีดีพูดเลยลูกดี
หนักใจกับใครที่สุดหนักใจกับใครที่สุด
โอ้โหพี่หนักใจ
ไม่ต้องเกรงใจ
แทบจะทุกคนเลยค่ะเพราะว่าเห็นหน้าพี่เขาบางทีหนูกำลังทำสมาธิอย่างเงี้ยหนูก็แอบขำพวกพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางทีคือหนูกำลังเครียดอยู่พี่นิวก็แกล้งอีกแล้วอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่า แต่ละคนคือแบบ
เรื่องนี้เขาถ่ายทำพร้อมๆกับครูเป็นสี
ครับ
ไนกี้ถึงกับต้องกินยาปวดหัวเลยเพราะว่าสอง character มันสลับกัน
ครับ
แต่ก็ทำมาได้ดีคุณต้องขับเจ็ตสกีเองอะไรเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่เพราะว่าจริงๆแล้วคือก็บอกเขาอะว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เลยครับแต่จริงๆแล้วพอไปถึงหน้างานเนี่ยเราก็มันยอมไม่ได้นะพี่นะเราก็ต้องทำเต็มที่อะเพราะว่าละครอีกเรื่องหนึ่งเพราะตอนนั้นถ่ายคู่กับครูเป็นสีด้วยแล้วแบบต้องใช้ร่างกายเยอะมากทั้งบู๊เตะต่อยแล้วก็ character ก็คนละแบบเลยครับมันก็เลยต้องใช้เขาเรียกว่าใช้สมาธิค่อนข้างเยอะกับเรื่องนี้
จะบอกว่าการถ่ายทำอ่ะมันจะยากง่ายอยู่ตรงที่ว่าพวกเราหัวใจเดียวกันและนำทางพากันไปแต่ละบทบาทเขาเป็นคนเดียวที่ทำให้กองต้องเบรกขำใช่ไหมคุณนาย
ยังไงสิเล่าหน่อยสิพี่นาย
ไม่คือเวลาเราถ่ายเนี่ยเราก็จะมีการนัดแนะกันประมาณนึงว่าต้องเล่นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยแล้วมันมีฉากหนึ่งที่พระเอกกับเด็กสองคนเขาเนี่ย เขายืนต่อยกันอยู่หน้า
ถอดเสื้อต่อยกัน
ถอดเสื้อต่อยกันคือท้าต่อยกันถอดเสื้อต่อยกันเลยแล้วผมกับพี่โก้ต้องเดินเข้าไปห้าม สรุปแล้วแต่ที่มันจะไปห้าม มันกลับไปพนันกันไงกลับไปแบบพี่โก้ก็ทำมือแบบ
อ่า
เอาไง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  ทำสองลองก่อนผมหงายเลยผมหงายต่อผมหงายต่อเลยผมหงาย คือตอนเล่นตอนซ้อมมันก็อีกแบบหนึ่ง
พอเล่นก็
มันไปไหนตอนไหนก็ไม่รู้พี่
ทุกคนก็หลุด
หลุดขำจนแบบ
แล้วผมต้อง
ผมต่อยกับพี่นิวแบบ
ต้องดราม่ากันสองคน
ดราม่ากันแบบว่าต่อยกันเดือดเลยปังปึ้งปึ้งปังนี่ กำลัง
แล้วก็มีฉากนี้มีน้ำพวงเข้ามา
อ๋อนี่พวงเข้ามา
น้ำพวงอีก
น้ำพวงเข้ามาเสริมโอ้โหทีนี้มันก็ไปกันใหญ่เลย
อ๋อแสดงว่าในฉากนี้พระเอกสองคนต่อยกันมีพี่นายพี่โก้น้าพวง มาเล่นสนุกสนานกันด้วย
ใช่มันก็ยืนอยู่ข้างหลังเขาเนี่ยถ้าเกิดดูจากในเฟรมผมจะยืนอยู่ข้างหลังฝั่งนี้แล้วไอ้ฉากเมื่อกี้ที่เขาล็อกคอกันอ่ะจริงๆมันจะต้องค้างล็อกคอไว้ก่อนแล้วผมก็เล่นกันต่อรองอะไรกันอย่างเงี้ย
คือยาวเลย
ขนาดเล่าแค่นี้ยังสนุกแล้วพี่ชอบมากเวลาไปถ่ายละครถ่ายหนังแล้วก็มาพูดถึงเบื้องหลังนะงานนี้บอกเลยว่ามีรูปภาพ ทุกคนในภาพยนตร์ในละครเรื่องนี้
ครับ
จับรูปใคร ให้พูดถึงคนคนนั้นในทิศทางที่แล้วแต่เลย
ให้เมาส์ให้เมาส์
อยากได้รูปคุณอุ่นมากเลยผม
อุ้ยเอาแล้วอ่ะ
ให้พูดคนละ30 วินะพี่นะ
เบอร์2เลย
อ่ะเลือกให้ค่ะ
อยากพูดถึง
ดูดิ
อุ้ย
ผมไม่เกี่ยวสิเอาแค่ในละคร
เอาแค่ในละคร
อยากพูดถึงคุณไง
โอ้ย
ถ้าของผม30 วิไม่พอ
อ่ะ เริ่มต้นจากใครก่อนสาวสวยดีกว่าจับได้รูปใครคะ
นี่
พี่ไนกี้
พี่ไนกี้พี่ไนกี้เป็นคนยังไง30 วิเริ่มค่ะ
หูยพี่ไนกี้เป็นคนน่ารักค่ะ คือไม่รู้จะพูดยังไงเลยก็พี่ไนกี้เป็นคนน่ารักแต่แบบถ้าสมมติว่าอยู่ในหมู่
อยู่กับคนดีคนเขาเป็นคนดี
อยู่กับพวกพี่ผู้ชายอย่างเงี้ยเขาจะเป็นอีก character หนึ่งเลยซึ่งหนูไม่เคยเห็นซึ่งจริงๆแล้วพี่ไนกี้ก็แบบมีความแบบร้ายๆเหมือนกันนี่ มีความแบบเอ้ยผู้ชายเจ้าชู้นิดนึง หนูแอบได้ยินนิดนึงใช่แต่จริงๆพี่ไนกี้เป็นคนน่ารักค่ะแต่ว่ามีมุมเจ้าชู้ด้วยนะที่หนูได้ยินมาอะไรอย่างงี้
โอเค อุ้ยมีความดีมีความดี
แต่เป็นคนดี
จับได้ใคร
พี่นิวได้ใครเนี่ย
พี่นิวได้ใครเอ่ย
คนคนนี้นะครับเป็นคนที่
กูได้ตัวเอง
โอ้ยใกล้ตัว
โอ้ย โอ้ย
เรื่องใหญ่
คนนี้เป็นคนยังไงคะ
คนนี้อะครับ ตั้งใจทำงานตั้งใจทำงานตั้งใจเกินไปนะครับจนแบบบางทีแบบกดดันตัวเองในการทำงานเนี่ยผมก็บอกเขาหลายครั้งแล้วว่าบางครั้งอะไรที่เราตั้งใจเกินไปเนี่ย เปลี่ยนจากความตั้งใจมาเป็นความกดดันตัวเองเนี่ยมันทำให้งานออกมาดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อุ้ยนี่ดี
หลังๆมาเนี่ยเขาก็เลยเริ่มแบบเริ่มผ่อนคลายเริ่มรีแลกซ์มากขึ้นจริงๆที่ผมแกล้งเขาในกองเนี่ยเพื่อช่วยให้เขาผ่อนคลายนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ส่วนตัวจริงน้องเนี่ยก็เป็นนักกีฬาด้วยนะครับก็อยากจะมีแต่คำชมมากกว่าเพราะว่า
มีแต่คำชม
คนที่จะสามารถเมนเทนทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ในการทำงานในละครให้มันไปด้วยกันได้อย่างประสบความสำเร็จทั้งสองฝั่งเนี่ยยอดฝีมือ
ตั้งใจเกินไปตั้งใจบ้างนะ น้องไนกี้จับได้ใครคะ
นี่ครับจับได้น้องไมค์
น้องไมค์เป็นยังไงน้องไมค์
เมาสิ
ใช่นางเอกของผมเลยก็ไมค์นี่ก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากนะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบหูเป๊ะมากผมแบบดูเข้ากับน้องเขาวันแรกเลยนะบทเบิดเป๊ะเลยบอกเอาแล้วไนกี้ผิดไม่ได้แล้วเพราะว่าเขา train มาดีเขาจะรู้หมดเลยว่าเขาเป็นคนอีกคนหนึ่งที่แบบเป็นนางเอกที่ตั้งใจ
ทำให้เราอยากร่วมงานเขา
ครับผม
ตรงข้ามกับคุณอุ่นเจอพี่มาแรกไม่อยากมาเลย
เอา
ไม่น่าเชื่อทุกวันนี้ก็ยังไม่อยากมาอยู่ดี
แล้วน่ารักครับอยากจะให้ติดตามดูคู่เรานี่ความเป็นแบบว่าเขาเรียกว่ามีฉากกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมีฉากแบบอาจจะมี love scene หรือเปล่าอะไรเงี้ยลองไปดู
ต้องติดตาม
ต้องติดตามครับ
สุดท้ายท้ายสุดพี่นายจับได้ใครคะ
ปึ๊บ
ตัวเองเหรอ
ตัวเอง
พูดถึงตัวเองค่ะ
เมาตัวเอง30 วินาที
1 2 3
ผู้ชายคนนี้ก็เกิดมาเพื่อสร้างเสียงฮา นะครับเกิดมาเพื่อเป็นพระเอกในอนาคตต่อไป ผมไม่รู้ว่า สวรรค์สรรสร้างเขามา แบบไหน ถึงทำให้เขาชีวิตเขาถึงได้ดีขนาดนี้
และทำให้เขาได้เป็นพระเอกด้วย
ถูกต้องครับแล้วผมเชื่อว่าหลังจากละครเรื่องนี้ on air ไปทุกคนอาจจะต้องจำเขาในแบบอีก look หนึ่ง
เขาจะมาทางหล่อแล้ว
เขาจะมาเป็นตลกสายหน้าตาดี
ตลกหน้าตาดี
มีบุคลิกที่ดีบุคลิกภาพที่ดี
หมดเวลาค่ะ
หมดเวลาคนอะไรไม่รู้จักได้ตัวเองซะอย่างนั้น ทั้งที่ไม่ได้ล็อกไว้ด้วยนะ
บุญบาปบุญบาป
ทำไมเวลาเราน้อยจังวะ
สุดท้ายนี้ให้ตัวแทนหนึ่งท่านดีกว่าฝากละครคืนนี้เจอกันเป็นตอนแรกนะครับ
พระเอกของเราพี่นิว
ครับก็พวกเราทุกคนนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของละครเรื่องเสือตัดสิงลิงหลอกเจ้านะครับยังมีนักแสดงอีกหลายท่านที่ไม่ได้มาในวันนี้นะครับก็อยากจะขอเป็นตัวแทนทุกคนเลยนะครับพูดฝากละครของเรานะครับว่าคืนนี้นะครับออกอากาศให้ชมเป็นตอนแรกแล้วนะครับเสือตัดสิงลิงหลอกเจ้านะครับทุกวันจันทร์ถึงพุธนะครับเวลา1 ทุ่มนะครับทางช่อง Workpoint 23 ครับ
ครับผม
เสียงหล่อเนาะ ทุกวันจันทร์ถึงพุธ1 2 3ทุกวันหนึ่งพุธ1 2
ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธนะครับผม
ไม่ให้โอกาสเขาหน่อยเหรอพี่ตุ๊กกี้
พี่ฟังแค่นี้
แต่รับชมย้อนหลังได้ที่ True ID ด้วยนะครับเวลา2 ทุ่ม
โอ้นี่วิชาการเนาะ
ใช่ครับผม
คืออะไรคะน่ะคืออะไรคะ
ผู้ชายคนนี้เกิดมาเพื่อเป็นพระเอก
พี่วุ้นปิดเบรกค่ะติดตามชมละครเรื่องนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวรอเจอกันได้นะครับครบทุกท่านเลยคืนนี้1 ทุ่มตรงครับ